ท่านนายกรัฐมนตรียังได้ไปเยี่ยมชมบูธขายสินค้าจากผ้าขาวม้าครับไทยเนสเตชันสินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชนที่สยามพารากอนพร้อมทั้งเชิญชวนนักท่องเที่ยวร่วมอุดหนุนสินค้าของไทยครับ นายเศรษฐาทวีสินท่านนายกรัฐมนตรีของเรานะครับไปที่ศูนย์การค้าสยามพารากอนกรุงเทพครับไปเยี่ยมชม Pop-up Shop ไทยเนสสเตชันสินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชนครับนายกก็เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางเที่ยวในห้างเนี่ยร่วมสนับสนุนอุดหนุนสินค้าไทย แล้วก็กล่าวว่าสินค้าที่อยู่ในบูธที่นี่เนี่ยถือว่ามีสไตล์สร้างสรรค์ออกแบบมาเป็นอย่างดี เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ หากมีดีไซเนอร์มือดีแล้วก็การออกแบบผลิตภัณฑ์ที่ดี ก็จะได้สามารถเข้าไปช่วยคนในพื้นที่ต่างจังหวัด และช่วยส่งเสริมผลิตภัณฑ์ให้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับคนในท้องถิ่นได้ นายกยังได้มีการแนะนำให้ออกแบบลวดลายบนผืนผ้า เช่นกระเป๋าผ้าขาวม้าที่มีลวดลายรถตุ๊กๆเป็นต้นนะฮะรถตุ๊กๆเนี่ยก็
ค่ะ
เป็นอะไรที่ชาวต่างชาติเขามาประเทศไทยเนี่ยเขาก็รู้จักจำได้เป็นอย่างดีนะครับ นายกเองเนี่ยมีการอุดหนุนสินค้าภายในร้านหลายอย่างเลยนะฮะ โดยเฉพาะกระเป๋าเป้ลายผ้าขาวม้าเป็นหมวกเป็นเสื้อหลายรายการเลยนะครับ โดยทางด้านของกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรโดย Absolute สยามร่วมแคมเปญกับทางรัฐบาลก็คือไทยเนสสเตชันสินค้าไทยร่วมใจเพื่อชุมชน ขานรับนโยบายภาครัฐ และกระแสความนิยมในผลิตภัณฑ์และสินค้าไทย ที่ก้าวสู่การเป็นซอฟต์พาวเวอร์บนเวทีโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผ้าขาวม้าและผลิตภัณฑ์จากกระจูดรวมทั้งงานฝีมือ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์โดยชาวบ้านอีกมากมายนำมาจำหน่ายเป็นของที่ระลึก เพื่อเป็นการสนับสนุนฝีมือ และสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านและชุมชนครับ